ครับผม อันนี้คือลูกค้านะครับ ลูกค้ามา
ครับ <laughs>
มาสั่งกับแก้ม
สั่งอาหารนะครับผมสั่งกับแก้มนะ สั่งอาหารไปกินนะไม่ใช่เชิงว่ากับแก้มครับ
ครับ
เดี๋ยวดูขั้นตอนการผลิตของ พี่อาเขานะครับ นี่ครับก็เนื้อสดๆนะครับผม
แดงๆครับแดงๆนะ
แดงๆครับ ทำให้ดู สดๆร้อนๆนะครับผม ที่แรกเราก็ ฝาเนื้อเนาะโอ้นี่ครับ
เนื้อสวยๆ
นี่ครับก็ฝากไลค์กดไลค์กดแชร์บ่าวพงเกษตรหันษาด้วยนะครับ ก็นี่แหละเพื่อนกันนะครับ ก็เพื่อนกันเนาะ ก็มากลับบ้านหนีโควิดมานะครับ ก็มาอยู่บ้านนะครับ ความชอบก็คือ ชอบกับแก้มชอบทำกินนะครับ ชอบทำกินเองไม่ค่อยอยากซื้อนะครับ เพราะว่าทำเองก็ถูกใจถูกปากมากกว่าใช่ไหมครับ
ถูกปากกว่าดิรสชาติถูกปาก
นี่ครับทำสดๆให้ดูนะครับผม นี่คือ EP 2 นะครับ เสียงสนั่นหวั่นไหวครับผม
นี่แหละชัดเจนครับอร่อยเพราะเสียงนี่แหละ
ครับผม พี่อามาอยู่บ้านได้นานแล้วยังครับนี่
2 เดือนกว่าแล้วครับ
2 เดือนกว่ามา 2 เดือนกว่าเนาะแล้วก็หลังจาก
ครับ2 เดือนกว่าแล้ว
ก่อนปีใหม่
ก่อนปีใหม่
นิดนึงนะครับ นี่ครับก็ ชมดูนะวิถีการผลิตนะครับ ร้านเล็กๆแต่ว่าถูกใจนะครับ นี่ครับก็หลังจากที่สับหมูเสร็จนะครับ ก็ เอาเข้า หม้อเนาะ
<laughs>
เอาเข้าหม้อนะเพื่อทำการปรุงนะครับผม
เตรียมปรุง
ครับ ใครจำสูตรได้ก็อันนี้คืออะไรครับพี่อาครับ
สบายนางผ้าคีริ้ว
สบายนางก็คือ
ไม่ใช่ผ้าคีริ้วถ้าผ้าคีริ้วมันจะออกดำใช่ไหมล่ะอันนี้เขาเรียกสบายนาง
อ๋อสบายนางเนาะ
ครับผม
อันนี้ก็ราคาก็สูงอยู่นะครับสบายนางอันนี้ครับ ได้ทั้งปริมาณได้ทั้ง คุณภาพนะครับผม
คุณภาพรสชาติต้องมาลองเองรสชาตินะ
ครับผม นี่ครับก็
ผงนัว
ผงนัวก็คือผงชูรสนะครับ
นี่ขาดไม่ได้เลย สิ่งที่ขาดไม่ได้ผงนัว
ผงนัวครับผม
ขมๆอ่ะ
ชอบขมชอบอะไรก็สั่งได้นะครับ
จัดเลยครับ
นี่ครับวิธีการผลิตนะครับการปรุงนะครับ ความชอบนะครับ ความชอบ ในเรื่องของทางการทำกับแกล้มมานะครับ ก็เลย มาทำเป็นอาชีพได้เลยครับนี่
ดูเหมื อนทะมัดทะแมงขึ้น เหมือนเป็นงาน
นะครับ เมื่อก่อน ก็ทำงานเป็นฝ่ายผลิตอยู่นะครับ ก็ที่ชอบก็คือ ชอบทำกับแกล้มให้เพื่อนกินนะครับ กลับมาอยู่บ้านก็เลยทำเป็นอาชีพได้เลยครับนี่ เนี่ย อันนี้พริกผงใช่ไหมครับพริกผงครับ
พริกป่นพริกป่นพริกผงครับผม
พริกป่นพริกผงนะครับพริกป่นพริกผง อันนี้
ข้าวคั่วนี่แหละ
ข้าวคั่วครับอ๋อข้าวคั่ว
นัวๆนะ
แล้วแต่ใครจะชอบเท่าไหร่เนาะ
ใช่
อันนี้ก็ไปปรับปรุงเอาเองนะครับ ตอนนี้ผมก็ไม่ได้เสนอว่า ปริมาณเท่าไหร่ยังไงครับ อันนี้คือ คั่วให้เข้ากัน
ไม่มีสูตร คลุกก่อนคลุกให้มันเข้าเนื้อก่อน
ให้เข้าเนื้อเนาะ
ใช่
คลุกให้เข้าเนื้อนะครับ นี่ก็ นี่ครับ วิธีการ ผลิตนะครับ
เดี๋ยวขาด เลือดครับ
ตอนนี้ก็ เอาเลือดนิดนึงนะครับ อันนี้เขาเรียกอะไรนะพี่อานะ
ก้อยขมครับ
ก้อยขมเนาะ ก้อยขมก้อยขมครับผม
ขาดเลือดไม่ได้สิ่งที่สำคัญเลย
เอาเลือด สุดยอดมากครับผม สุดยอดมาก คลุกให้เข้ากันนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ต้องคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน แดงแป๊ดเลย
ก้อยขมต้องสูตรนี้ใช่ไหมครับ
อร่อย ใช่ แล้ว
อันนี้ แล้ว
แต่สูตรใครสูตรมัน
อ๋อแล้วแต่ชอบใช่ไหมครับ
ใช่แล้วแต่ชอบบางคนก็ไปอีกสูตรหนึ่ง
อ๋อครับผม อ๋อ
เลือดท่วมก็ได้แต่ส่วนมาก
นี่ชมครับเต็มๆครับ พี่อาขอหลบแสงเลยครับขอโมโอ้ย
แดงเลยแดง
ครับแดงๆเลยครับนี่ อันนี้ ราคาเท่าไหร่ครับนี่
50 บาทครับผม
50 บาทครับผมโอ้ทำได้เยอะมากเลยครับนี่50
50 บาท
บาทนี่
50 บาท
ช่วงยุคนี้เป็นยุค
ของแพง
ข้าวยากหมากแพงเนาะ
<laughs> เนื้อโลละ300 กว่าบาทแล้ว
ครับผม อันนี้คือ
ต้องชิมก่อน
อ๋อชิม
เพื่อปรับปรุง
เพื่อ
ได้
เวลาเราทำกับข้าวก็ต้องชิมนะครับเพราะว่ามันต้องมีการปรุงแต่งเพิ่มเนาะ
ได้ ถูกปาก
ไม่ใช่ว่าเราเอาไปให้ลูกค้าปรุงแต่ง อีกครั้งหนึ่งมันก็ไม่ใช่นะครับ
ไม่ได้ ใบหอม
นี่ก็ใบหอมนะครับ ให้ซอยกันแบบสดๆนะครับผม
เนื้อแดงๆเลย
นี่ครับ ร้านก็กำลังเติบโตนะครับผม ก็ฝาก พี่อาเขาด้วยนะครับ อยู่ที่ท่าสว่างนะครับ เดี๋ยวผมทิ้ง หน้าเพจไว้ให้นะครับ ใครอยู่ที่สุรินทร์ก็แวะมาหาพี่แกด้วยนะครับ เป็นกันเองครับผม นี่ครับก็ วันนี้ก็เสนอในเรื่องของการ ทำอาหารนะครับ นี่ซอย แบบสดๆนะครับเป็นแบบว่าอาหารพื้นบ้านนะครับของภาคอีสานเรานี่แหละครับ ก็ไม่ได้ว่าจะทำหรูหราเพราะว่าแกเพิ่งเปิดได้ไม่กี่ปีนะครับเอ้ยไม่ได้ไม่กี่วันนะครับเพราะว่าเพิ่งกลับมาอยู่บ้านเนาะ
ลองตลาด
ลองตลาดนะครับแต่ว่าถือว่าโอเคนะ ถือว่าโอเคไหมครับพี่อา
พอได้ครับพอได้ครับ
พอได้ก็เราขายในเรื่องของ
พออยู่ได้พออยู่ได้
Delivery
Delivery ด้วยใช่เราจุดตรงนั้น มาสร้างจุดขายของเรา
อ๋อ แต่เรา
ลูกค้าโทรมาสั่งได้เลยเราก็ส่งถึงหน้าบ้าน
อ๋อแต่เรายังไม่ได้ขายหน้าร้านเนาะ
ยังไม่เปิดนั่งครับยังไม่เปิดนั่ง
อ๋อแต่ว่าเราก็ขาย Delivery ในหมู่บ้านเนาะ
ใช่ใช่
อ๋อเพราะว่าเรา
ในระยะ ในเขตใกล้เคียงไงใกล้ๆพอส่งได้ครับ
ครับผมแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้รู้จัก ก็รู้จักชาวบ้านเขาเยอะอยู่เขาก็รู้จักเราเยอะ
ได้พ่อก็ ใช่ครับ
พอเราเปิดมาก็เขามีก็
มีทีมงานอยู่
มีทีมงานอยู่ก็มีแบบว่า มีทีมงานส่งอยู่
มีทีมงานส่งอยู่ครับ
นะครับ นี่ครับ การทำ ทะมัดทะแม่งดีนะครับโอ้เข้าท่านะครับนี่คือ สูตร นี่ครับ จากคนที่เคยดื่มเคยกินนะครับ ก็กลับมาอยู่บ้าน
เก็บประสบการณ์มาเรื่อยๆใช่เอาวิชานิดนึง
เก็บประสบการณ์ในเรื่องของวงเหล้านะครับ ทำกับแกล้มให้วงเหล้าได้กินนะครับ กลับมาอยู่บ้านก็ เอาประสบการณ์ตรงนั้นน่ะมาทำเป็นอาชีพได้นะครับ
มาสร้างอาชีพตัวเอง
ตอนนี้ พี่อาก็ได้วันเท่าไหร่ครับ
ก็อยู่ๆก็ประมาณ ขายต่อวันก็ประมาณอยู่ที่ประมาณ
กำไร
1,000 กว่าบาทครับ
โอ้1,000 กว่าบาทโอ้ถือว่าดีมากเลยครับ
พอได้ครับ
ทำเป็น
1,000 กว่าขั้น ถ้าวัน ถ้าไม่ได้ขั้นไม่ได้จริงๆก็อยู่ประมาณต้นๆพันต้นๆครับ
พันต้นๆก็ ถ้าทำเรื่อยๆก็
ก็นั่นแหละตลาดรอตลาด
อันนี้ขนาดแค่ส่งเดลิเวอรี่นะ ยังไม่เปิดหน้าร้านนะครับโอ้สุดยอดมากนะครับนี่ใครที่
ยังเปิดนั่งครับ
พี่อาก็ ขอ แรงบันดาลใจให้คนที่เขาอยู่กรุงเทพ
อืม
ให้เขาว่า
สู้ๆกันนะอยู่ไม่ใช่
สู้ๆ นะครับผมก็
ไม่ไหวก็ถอยกลับมาบ้านเรา
ครับผมก็
หาวิ
จากคนที่เคย คิดว่ากลับมาอยู่บ้าน ทำอะไรไม่เป็น ชอบแบบไหนก็คือต้องทำแบบนั้นเนาะพี่อาเนาะ
ใช่ใช่
นะครับสุดยอดมากเลยครับสุดยอด
หาจุดขายของตัวเองให้ได้ก่อน
สุดยอดมากนะครับ
เอาความชอบของตัวเองก่อนอันดับแรก
นะครับผม นี่ครับก็ นี่ครับ เราจะคิดว่าบ้านเรา ไม่มีที่หากินเนาะ
อืมมีเยอะ
ครับผมก็
อยู่ที่ว่าเราจะหาวิธี แสวงหาตัวเองเอาให้ได้
นี่ครับ50 บาทนะครับรอชม50 บาทจะได้ ปริมาณเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ ก็ฝาก ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวพงเกษตรหรรษาด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มา
Subscribe สับตะไคร้เยอะๆ
Subscribe เยอะๆนะครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับผม ใครที่อยู่ นี่ครับ50 บาทนะครับ ตอนนี้ข้าวยากหมากแพงก็50 บาทถือว่าโอเคนะครับ นี่นะครับ ก็โอ้สุดยอด
เต็มๆล้นๆครับ
ครับผมก็ ขอบคุณนะครับ
ครับผม
ขอบคุณพี่อามากที่ให้ความร่วมมือในเรื่องของการ
ครับ
ถ่ายทำในวันนี้นะครับก็
ผม
ขอบคุณมากๆครับผม
ครับผมโอกาสหน้ามาใหม่ครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
เยี่ยมชมเรื่อยๆครับสวัสดีครับ